อุปกรณ์ timer สำหรับคนรักต้นไม้แต่ไม่มีเวลาต้องเจ้าตัวนี้เลยครับ สวัสดีครับ นี่คือ Irrigation Timer นะครับ เป็นตัวควบคุมการเปิดปิดวาล์วน้ำแบบอัตโนมัติ เจ้าตัวนี้ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ ตัวนี้เป็นของ MOES นะครับ รุ่น เอส โอ พี สิบ มี Input ที่น้ำเข้า หนึ่ง ช่องออก หนึ่ง ช่องนะครับสำหรับของ MOES เองจะมีเข้า หนึ่ง ออก สอง ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ หนึ่ง วาล์วแหล่งพลังงานที่ใช้นะครับ ตัวนี้ใช้เพียงแค่แบตเตอรี่ขนาด สอง เอ สอง ก้อนปลอดภัยแน่นอน วิธีการใส่เข้าไปก็ใส่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ หลังจากใส่เสร็จนะครับ ให้เราดูตรงนี้ นี่ครับ กดเปิดปิดมีไฟขึ้นนะครับ การควบคุม สี่ ส่วนนะครับ หนึ่ง ก็คือสั่งผ่านแอปพลิเคชัน สอง กด manual ที่หน้าตัวเครื่อง สาม ตั้งเวลา delay เวลาเกิดฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูจากสภาพภูมิอากาศนะครับ ว่าจะ delay ไปกี่วันกี่ชั่วโมงนะครับ และสุดท้ายคือตั้งเป็นตารางเวลาหรือว่า Schedule Time มาดูการทำงานของแอปพลิเคชันนะครับ ผมจะใช้ของ Tuya Smart Life นะครับ ตัวนี้ผมได้ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับ เป็นก๊อกสนาม เปิดขึ้นมาเขาก็จะ Connect กับบลูทูธนะครับ รอสักครู่ Connect เรียบร้อยนะครับ ทดสอบเปิดนี่นะครับทำงานดังแป๊กคือทำงานนะครับ ปิด ปิดทำงานเหมือนกันนะฮะหยุดเนี่ยครับ สังเกตว่าตรง duration เนี่ยมันจะทึบ แต่ถ้าทำงาน duration มันจะมีการเหมือนเติมน้ำอะครับ ผมตั้งหน่วงไว้ที่ หนึ่ง นาทีนะครับ อันนี้คือค่าน้อยสุดละ เปิดหน่วงเวลา หนึ่ง นาที วงกลมใหญ่ๆตรงนี้ก็คือตั้งการหน่วงเวลาการทำงานนะครับ เริ่มต้นน้อยสุดก็คือ หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วก็ตั้งได้เป็นชั่วโมงก็ยังได้นะครับสำหรับการเปิดก๊อกน้ำผมจะตั้งที่ หนึ่ง นาที กด save การสั่งงาน manual นะครับ ตัวนี้หน้าแอป ตัวนี้หน้าเครื่อง กดเปิดนะครับ ตัวนี้จะหน่วงที่ เก้า นาทีนะ ปิด ปิดแล้วนะครับ เปิด เปิดที่ตัวเครื่อง ปิดที่แอป ทุกอย่างนะครับจะมีการแจ้ง alert ในนี้ และก็มีประวัติ นี่นะครับ เราสามารถดูประวัติได้ว่าเราสั่งงานเปิดปิดตอนไหนอะไรยังไงนะครับ เช็คได้จากทุกมุมโลกนะ ปุ่มที่สองนะครับ delay เวลาฝนตกนะ เราจะตั้งให้เขา cancel ที่เราตั้งเวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ หลังฝนตก เช่น สี่สิบแปด ชั่วโมง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เป็นต้นนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตั้งตารางเวลานะครับ เราสามารถ add ตารางเวลาได้ ยกตัวอย่างเช่น เราจะให้เขาทำงานเป็นตารางปกตินะครับ ตัวนี้ เวลา เก้าโมงห้าสิบแปด วันไหน สมมุติว่าวันอาทิตย์ จันทร์อังคาร หรือว่าเฉพาะวันอาทิตย์อย่างเดียวนะครับ เราต้องเลือกด้วยนะครับว่าจะให้ทำงานเวลาหน่วงเวลาหลังจากเปิดนะครับ สมมุติว่าผมจะให้เปิดที่ ห้า นาทีนะครับ เพื่อรดน้ำสนามหญ้า confirm save เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะมี การตั้งเวลาแล้วนะครับ เก้าโมงห้าสิบแปด ในวันอาทิตย์ทำงาน ห้า นาที ตรงนี้เรียบร้อย ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานกดปิด นี่นะครับ ปิดแล้ว ถ้าจะให้ตารางนี้ work ก็เปิด แค่นี้เอง สามารถบวกเพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการตั้งตารางเวลาสำหรับการตั้งเวลาในแบบที่สองนะครับ เป็น cycle นะครับ ก็คือตั้งแบบว่าให้เขาทำงานวน loop นะ เดี๋ยวผมลองดู ตื้อวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ตั้งให้ทำงานทุก สาม นาทีนะครับ อันนี้ทำงาน สาม นาที หยุด ทำเสร็จต้องมีหยุดด้วยนะครับ หยุด สาม ชั่วโมง สมมุติว่ามันก็จะเป็นการเซตตารางว่าให้ทำงาน สาม นาที และก็หยุดไป สาม ชั่วโมง แล้วก็กลับมาทำงาน สาม นาที อันนี้จะเอาไปใช้งานในภาคของการเกษตรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราจะต้องการให้รดแปลงผักทุก สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง อันนี้ผมรดทุก สาม ชั่วโมง แบบนี้นะครับ คือฟังก์ชันของเจ้าตัวนี้ที่ในส่วนของการตั้งเวลาแบบ Smart Farmer นะครับ เล็กๆ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากนะ แค่เจ้าตัวเขาเนี่ยตัวเดียวเลย ใส่แบตเตอรี่เข้าไป แค่นี้ทำงานแบบนั้นเลยนะครับ การต่อใช้งานก็คือหัวก๊อกที่เป็นก๊อกสนามเข้าตรงนี้ แล้วก็ต่อวาล์วเป็นสายยางหรือเป็นอะไรก็ได้ output ออกตรงนี้ไปใช้งานได้เลย ส่วนสุดท้ายตัวนี้จะเป็นประวัติการทำงานนะครับ เขาจะโชว์ทั้งหมดว่า เคยเปิดกี่โมง ปิดกี่โมง สำหรับการเชื่อมต่อแอปนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ วันนี้มาแนะนำก่อนว่าเจ้าตัวนี้ทำงานยังไง และนั่นก็คือฟังก์ชันการทำงานทั้งหมดของเจ้า Irrigation Timer ตัวนี้นะครับ แนะนำสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการสั่งซื้อนะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าใต้คลิปนะครับ แล้วการรดน้ำต้นไม้การปลูกผักจะเป็นเรื่อง smart เรื่องง่ายๆ ลืมบอกไปยังมีอีกส่วนนะครับ ที่ผมยัง config กับเจ้าตัวนี้ไม่ได้ก็คือการสั่งงานผ่าน Google Assistant นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ดู Hey Google เปิดก๊อกน้ำ
ขอโทษนะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ก๊อกน้ำจะใช้งานไม่ได้
อาจจะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหานี้อีกทีนะครับ แต่ถ้าผมสั่งปิดไฟนะ มันทำงาน Hey Google ปิดไฟห้องนั่งเล่น
โอเค กำลังปิดไฟห้องนั่งเล่น
นี่นะฮะ ก็คือเดี๋ยวเหลือฟังก์ชันนี้นะ กับการ integrate เข้ากับตัวของ Google Assistant ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สั่งงานผ่านแอปไปก่อน แล้วก็สั่งงาน Manual Switch ไปก่อน เพราะผมยังไม่ได้เอาไปติดตั้ง ตอนนี้ผม test อยู่